สี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง เมื่อคุณสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ ยังไม่มีเงินไปจ่ายค่าปรับให้กับตำรวจครับ ถึงขั้นส่งจดหมายมาที่บ้านอาผมเลยครับ ซึ่งชื่อผมอ่ะอยู่ในทะเบียนบ้านของอาที่บางพลี ตำรวจส่งจดหมายมาที่บางพลีเลยครับ ให้ไปชำระค่าปรับภายในสิบห้าวัน ตอนแรกถามตำรวจที่ด่านบอกว่าไม่เกิน หนึ่งพัน บาท แต่พอจดหมายส่งมาแล้วผมเปิดอ่านเมื่อกี้ ค่าปรับพันห้า พันห้าร้อยบาท มีเวลาหาเงินสิบห้าวัน เอ้ย อย่างเซ็งเลยครับ เมื่อคุณสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับ แต่ก็ยังดีครับ ก็อาคิดในแง่ดีแล้วกัน อย่างน้อยถ้าเกิดผมโดนเนี่ย โดนข้อหาใช้รถผิดประเภทเงี้ย เนี่ย อ่ะ ผมขอปิดทะเบียนกันเนี่ย ทะเบียนรถผมเป็นป้ายสีขาวเงี้ย ถ้าผมโดนข้อหาใช้รถผิดประเภทนะ แบบใช้รถส่วนบุคคลไปรับจ้างสาธารณะอย่างเงี้ย ค่าปรับ สองพัน บาทนะ ข้อหาเดียว แต่อันเนี้ยคือ ผมโดนไปหลายข้อหาอยู่อะ ค่าปรับรวมกัน พันห้า ที่ผมโดนก็มี ใช้รถที่ผูก ใช้รถที่ถูกเพิกถอนการจดทะเบียน ยังไม่ได้เสียภาษีประจำปี แจ้งการไม่ใช้รถ ทะเบียนระงับ เลี้ยวรถหรือกลับรถในทางเดินรถที่มีเครื่องหมายห้ามเลี้ยวขวา ห้ามเลี้ยวซ้าย หรือห้ามกลับรถ ขับขี่รถจักรยานยนต์ เนี่ย ขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่จัดให้คนโดยสารสวม ก็ตามนั้นครับที่โดนไปค่าปรับ พันห้าร้อย บาท แต่อย่างน้อยเราก็มาเป็นใบแบบเนี้ย มันไปเสียที่ธนาคารได้ครับ ไม่จำเป็นต้องไปเสียที่โรงพัก ไปจ่ายที่ธนาคารจ่ายที่ไปรษณีย์ได้ ก็ขอจบคลิปแล้วเดี๋ยวหาเงินก่อนครับ เฮ้ย ทั้งหนี้สินเยอะแยะท่วมหัวเลย ทั้งใช้หนี้ Grab ใช้หนี้สินเชื่อ Grab รายวัน ไหนจะค่าห้องพักค่าห้องเช่าอีก แล้วมาโดนค่าปรับอีก ต้องหาค่าปรับภายใน สิบห้า วันอีก เดี๋ยวขอรีบ ตอนนี้ผมอยู่แถวบ้านอาเนี่ย เดี๋ยวผมจะรีบขับรถเข้าเมืองกลับบ้านที่กรุงเทพก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปรีบวิ่งงานรีบหาเงินให้เร็วที่สุดครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ